ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม หน้าเว็บ Roblox นะครับผมก็ นะครับผมเดี๋ยวผมขอชี้แจงกันคร่าวๆก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องหลักกันนะครับผมคือว่านะครับผม ใน ไม่นานมานี้ผมนะครับได้ไปคิดอะไร ต่างๆนะครับผม ในการรีวิวเกมนะก็คือว่าเกี่ยวกับ One Punch Man หรือว่าเกมอื่นๆนะครับผมคือผมนะครับไม่อยากจะทำเกมใดเกมหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเกมผมมันเพราะว่าช่องผมมันเป็นช่องอินดี้ นะครับผมเป็นช่องอินดี้ก็เลยไม่อยากจะทำเกมแบบเกมซ้ำๆเดิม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 ไปนะครับผมว่าผมไม่อยากเล่นเกมอื่นบ้างนะครับผมตอนนี้ผมก็ไปบ้า ROV บ้างไป Mobile Legends บ้างนะครับผมโอเคก็มีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิป One Punch Man ก็เดี๋ยวค่อยลงให้นะครับผมแต่จะเป็นลงคลิปเกี่ยวกับข่าวสารการวางแผนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก เดี๋ยวผมจะไปเริ่มใหม่ให้นะครับผม ส่วนตอนนี้ผมขอบิดยาวๆไว้ก่อนนะครับผมก็ถ้าใครอยากรับชมก็ รอสักประมาณสักวันเสาร์นะครับผมเดี๋ยวค่อยลงให้นะครับผม ผมมีเซอร์ไพรส์ด้วยในการวางแผนนะครับผมว่าเราจะวางแผนยังไงเราจะดันพลังยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราจะต่อจากเซิร์ฟ687เลยนะครับผมในข้อมูลต่างๆนะครับผมจะเอาจากเซิร์ฟนั้นเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าเป็นเซิร์ฟหลักเดี๋ยวผมก็ไม่ได้ on หลายวันแล้วก็ตบกันได้นะครับผมแต่ผมไม่อยู่แล้ววิญญาณไปแล้วนะครับผมโอเคเราก็ไปเข้าถึงเรื่อง Roblox กันต่อดีกว่าผม โอเคนะผมเดี๋ยวผมนะครับจะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่าเกมเด่นประจำ ฮาโลวีนรู้ไหมทำไมถึงผมอยากเล่นดูมัน ท้าทายความมืดมิดเพื่อรับรางวัลถ้าคุณกล้าพอและผมกล้าไหมกล้า ลีลาทำไมเข้าเลย ก็บอกว่าให้เรานะครับผม เสียง on เข้าไว้นะครับผม เอ้าเกมมันบั๊ก เอฟเฟกต์เสียงมันไม่เข้าหูฟังครับผม กินข้าวแล้วผม เอาเริ่มมาถึงนะครับผมเฮ้ย เอาเฮ้ยเรื่อง Roblox ทำเกมไปดีอีกแล้วนะเนี่ยมีเติม Robux ด้วยโอ้ เอาแล้วครับผมชายคนนี้เขาวิ่งมาแล้วครับผม เขาวิ่งมาแล้วตอนนี้เขาวิ่งมากลางป่าแล้วจังหวะนี้ว่าไง โดนเงาตามหลัง จังหวะนี้พี่ชายคนนี้ว่าไง พี่ชายคนนี้โดดลงหลุมครับผม จังหวะนี้พลิ้วมากเอาสรุปคาที่อีกแล้วครับผม jump scare ดิครับเปิดดิครับ เรากลัวทำไมเรา โห professional แล้วครับผมไม่กลัวหรอก easy ไหนดูหน่อยซิเกม Roblox มันเป็นยังไงนะ แล้วก็เหมือนว่าเราจะหนีแล้วก็ตกมาใน จ้างใสมันปิดประ มันตีต้นไม้อีกแล้วเนี่ย ไอตัวไหนอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะทืบเลยนะ เดี๋ยวทืบเลยนะไอ้น้อง อะไรน่ะ เอ้าเพื่อน สวัสดีเพื่อนทำไรอ่ะ เดี๋ยวเก็บของก่อน อุ้ย เอ้ย เอ้ยเพื่อนช่วยกันเพื่อน ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เอ้ย ช่วยกันช่วยกันเอาไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย The Mimic เอาเรื่อง อ๋อเหมือนว่าจะเป็นเกมที่เข้าร่วมนะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวมี มันเป็นเกมผีได้ด้วย ผมไม่เข้าใจ นะครับผมเหมือนว่าเกมเรานะครับผมจะให้เรานะครับไปเล่น แมปต่างๆนะครับผม เหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมต้องศึกษาแล้วสินะ เพื่อเอาของฟรีนะครับผม มันบอกว่าให้เราไปท้าทายครับผม เดี๋ยวดู The Demon ก่อนนะครับผมดูพวกปีศาจก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับผม อ๋อ เหมือนว่าผมจะต้องเล่น map ใช่ไหม ต้องไหมถูกต้องไหม เดี๋ยวผมไปเล่น map อะไรดีอะเอา The Mimic ไหม แต่เล่นไงอะ เดี๋ยวเดินตามทางไปก่อนนะครับผม เอาเช็คกันแนวแล้ว เอาตามเกมเนาะตามเกมเนาะ เกมนำไปไหนเราก็ว่างั้นนะครับผม เกมมันนำไปไหนเราว่างั้น อ่ะมันจะนำให้ผมเล่น map อะไร map อะไรครับ บอกได้นะครับ เอากล้วย เอาเกมกล้วย ไปเลยครับแบบนี้เกมกล้วย ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่ ID นี้นะ อ่ะ มาเลย ผมจะโชว์ให้ดูว่าการเป็นกล้วยที่ดีมันต้องทำยังไง ซุปเปอร์มาร์เก็ตได้ไหมอ่ะเพื่อนโอ้มัธยมอีกแล้วอ่ะ เอ้ยแบบสนามเด็กเล่นโหดนะเอาหนึ่งกล้วยพอ เอาหนึ่งกล้วยหนึ่งกล้วย เราแบบ easy easy ครับผม โอเคเดี๋ยวเราต้องทำภารกิจใช่ไหม เดี๋ยวผมอาจจะแยกไปหลายๆคลิปนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีนด้วยเนาะผมก็เลยจะได้แบบหลายๆคลิปหน่อยเกี่ยวกับเกมผี Roblox นะครับผม มา นี่กล้วย ไอ้เจ้ากล้วยไอ้โดนแน่โดนแน่ โดนผมแน่นอนไอ้น้องชาย ไอ้เจ้ากล้วยตอนนี้โดนผมเล่นแน่ผม มาแล้วมาแล้ว กล้วยอยู่ที่นี่ไอ้กล้วยมันอยู่ไหน กล้วย เจ้ากล้วยน้อยกล้วยหอมจอมซนอยู่ไหน อยู่ไหนบีหนึ่ง บีหนึ่งมันชื่อบีหนึ่งหรือบีสองเพื่อน ไม่รู้ไม่สน เก็บฮาโลวีน เท่าไหร่นะ13 อันใช่ไหมจัดไปเพื่อน เก็บเหรียญก่อน ชิวๆครับผม ชิวๆครับไม่มีกล้วยหรอกเพื่อนอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อย่าไปโกงอย่าไปกลัว ผมมันสายชิวอยู่แล้วสบายสบายชิวๆ มีกล้วยอันหนึ่งอัน เพื่อนโดนกินอีกแล้วอ่ะเพื่อน ทำไมทำงี้อ่ะเพื่อน เพื่อนไม่แบบมาสเตอร์จูบบ้างอ่ะเพื่อน ไอ้กล้วยตัวนี้มันดุนะเนี่ยเพื่อน ตายไปแล้วหนึ่งคน เฮ้ยทางออกจะเปิดอีก4 นาที จัดไปครับ กล้วยแถวนี้เพื่อนกล้วยแถวนี้ กล้วยอยู่แถวนี้ กล้วย อ๋อ สวัสดีครับ <laughs> ทำจุกกล้วยดิเพื่อน เฮ้ย จูสิครับแบบนี้จูครับโอ้ยโดนไปหนึ่งที จุกจุกครับผมวิ่งเลยครับวิ่งเลยแบบนี้วิ่งเลยว้ายโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดุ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  ดุมันดุจังเลยอะตัวนี้มันดุจังอะ เรียบร้อย ดุจังเลยตัวนี้ ผมต้องแอบก่อน เลือดเหลือหนึ่ง สู้ใครไม่ได้เลย โอเคเพื่อนทำไปแล้วเพื่อนอะไรกี่คนเนี่ยสี่คนเลยเหรอเพื่อน โอ้อะไรอ่ะ <laughs> ครับ ที่ทำอะไรอ่ะไม่รู้ Easy easy ครับ easy ครับ ไปแล้ว ไปแล้วไปละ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  easy easy เพื่อนทำของไหนเพื่อน อยู่ไหน อยู่ไหนอะเฮีย เฮียอยู่ไหนอะ เฮียไม่ดีนะเฮียนะแบบนี้นะ ผมวิ่งกันเหนื่อยนะครับเฮีย เอาเค้กไปรวมตรงไหนเนี่ย เพื่อนเอาเค้กไปรวมตรงไหนอะ ไม่เห็นนะเพื่อน เค้กไปรวมตรงไหน เพื่อนเค้กรวมตรงไหน เอากล้วยก่อนเอากล้วยก่อน เอาไงฮะ เอาไงไปนะไม่ไหวไม่ไหวไปแล้ว รู้ ไปแล้วไปแล้วไอตัว ไอตัว 2 นาทีเพื่อนสู้ๆแป๊บเดียว โอ้ย โอ้ย วิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหม โอ้ย โดนงับคอ โอ้ย ไม่รอดแล้วล่ะ แหมอุตส่าห์ช่วยนะเนี่ยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อน สู้สู้เพื่อนผมแก้แล้วครับงั้นครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ต้องแล้วครับเพื่อน อ่ะเรียบร้อยอีกหนึ่งคน กล้วยมาแล้วจังหวะนี้กล้วย วิ่งมาแล้วครับผม จังหวะนี้ มันมาแล้ว มันพร้อมเขมือบคนกินแล้ว อีก1 นาทีผมประตูจะเปิด อีก2 คน จังหวะนี้กล้วยมันวิ่งแล้วครับ คนนี้ก็แอบ คนนี้ก็แอบ กล้วยก็หา กล้วยน่ากลัวจัดๆเลยกล้วยตัวนี้ เรียบร้อยกล้วย จะทันไหมเพื่อนกล้วย นี่ลูกพี่ผมแอบหมดแล้วนะ นี่ประตูจะเปิดอีก16 วิเลยนะเนี่ย หาผมจังหวะนี้หา รัวๆเลยครับ ต่อแก้ไปหนึ่งอันเพราะผมเลยอ่ะอันเดียวเลยอ่ะแต่เพื่อนที่เหลือคือเพื่อนไม่แก้แล้วว่าแอบอย่างเดียวเลยอ่ะ อ่ะประตูเปิดแล้วผม กล้วยจะเอาใครมาดูกัน เอาแล้วครับจังหวะนี้กล้วยวิ่งมาแล้วครับ จังหวะนี้กล้วยเอายังไงครับ จังหวะนี้เพื่อนออกมาแล้วหนึ่งคนครับผม อีกหนึ่งคนอยู่ยังไงครับหนึ่งคนแอบครับ แต่เขาหารู้ไหมว่ากล้วยกำลังมา กล้วยวิ่งมาแล้วครับผมจังหวะนี้ กล้วยเข้ามาแล้วครับผมกล้วยมาแล้วครับมาอย่างรวดเร็วทันใจเดี๋ยวจะมัมแล้วครับเรียบร้อยครับผมโดนมัมครับผม เรียบร้อยผม ภารกิจผมจบยัง ต้องเก็บฮาโลวีนให้ได้13อันสินะ เดี๋ยวผมจะเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับผมในคลิปนี้นะผมแล้วก็น่าจะเป็น quest เกี่ยวกับเก็บฮาโลวีนอีกหนึ่งประมาณสัก13อัน12 11อันนะครับผมของผมนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บไปเรื่อยนะผมหลังเก็บคลิปนี้นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็เล่นเกมกล้วยนะผมตามเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง เฮ้ยต้องเอาสนามเด็กเล่นของกล้วย เอาเลยเพื่อน เอาสนามเด็กเล่น เพื่อนเอาสนามเด็กเล่น เอาแมปที่มันแบบเวอร์อลังการงานสร้าง หนึ่งกล้วยพอเยอะไปมันไม่ดีครับผม อยากเป็นกล้วยจังเลยครับ อยากเป็นกล้วยจังเลย ไม่เคยได้อยู่แล้วรู้เรื่อง รู้เรื่องครับรู้เรื่องครับแบบนี้ easy easy นะครับแบบนี้ ผมต้องหาของก่อน มีฟักทองไหม เอ้ยฟักทองขอเพื่อน13 อัน <coughs> ขออภัยครับผม <coughs> กล้วยอยู่ที่นี่กระเป๋ายังไม่ขึ้นสีแดง กล้วยมาแล้วผม โอเคแอบครับ แอบครับผม ไปแล้วนะ ตอนนี้ผมรอดให้ดูครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปดีๆที่ผมรอดครับผม ผมจะไม่ตายโชว์ท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเขาสอบ เก็บครับ ไป เฮ้ยเค้ก เค้ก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  เอ้ยเพื่อนเดี๋ยวช่วย เอา ไปด้วย ชี้กล้วย ไปไปอย่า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 ไปเพื่อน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 กลับ เพื่อน มีประตูทาง มีที่ขวามีดี เฮ้ย อยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหายตัวหายตัวหายตัว หายตัวไปแล้ว หายตัวไปแล้ว หายตัวไปแล้วโอเคเพื่อนแก้ตรงนี้แล้ว ดี เพื่อนไวจังเพื่อน ผมหาเค้กกันเนี่ยเพื่อนเอาไปวางไหน บอกหน่อยได้ไหม เจอแล้ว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  นี่ เพื่อน เออ โดนเพื่อน หม่ำโดนหม่ำ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีแค่ เพื่อน เพื่อน อู้ยตกใจ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วกลับ หามีการวางกล้วยไถ่เขาดูมีการวางกล้วยใส่ด้วยนุ๊ก เดี๋ยวเจอกันกล้วย เดี๋ยวเจอกันในกล้วย บายบายเพื่อน วาย วายไม่ทันอะเด วายเอาไงเอาไงเอาไง เอาไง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 อะไรเดอะไรเดอะไรเดเอ้ไม่โดน อุ้ยไปแล้ว หายตัวไปแล้ว โอ้ยไปแล้ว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 อุ้ยไปแล้วอุ้ยไปแล้วอุ้ยไปแล้วอุ้ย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 ไปแล้วอู้ ตามที่ผมบอกครับผม ตอนนี้ผมเอาจริงแล้วเห็นไหมล่ะผมรอดเลยดูแล้ว เดี๋ยวดูเพื่อนก่อน ไหนเพื่อนเรา ของเยอะ เพื่อนเหลืออยู่1 2 2 คนนะครับผม อีกคนน่าจะรอดแล้วผมอีกคนนึงแอบอยู่ อีกคนนึงเหมือนว่าจะ รออะไร ไม่รู้นะครับผมแต่ผมรอดแล้ว เดี๋ยวซื้อตัวละครได้ไหม กล้วยสักตัวหนึ่งครับผม โอ้ยมีกล้วยก่อนซื้อก่อนเกิดด้วย นี่อะไร อ๋อนี่ไงเฉพาะฮาโลวีนครับผม ที่ผมอยากได้กล้วย ก็ซื้อได้เอากล้วยตัวนี้ นี่กล้วยฟักทอง โคตรเยอะ มาเล่นอีกเกมนึงดีกว่าครับผมเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินเนาะ แล้วก็เหลืออีก6 อันแล้วด้วยเมื่อกี้ผมเห็นนะครับผม เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ผมได้มา6 อันแล้วผม สนามเรื่องของกล้วยเพื่อน เอาอีกเอาอีกสนุกเพื่อน ขอได้เป็นได้ไหม ไม่เอาดีกว่าถ้าผมเป็นแล้วเดี๋ยวผมจะหาฟักทองไม่เจอดิ ไปเพื่อน let's go เดี๋ยวไป 13 อันแล้วครับผม ไปกันต่อยาวๆครับผมวิ่งเลยผมวิ่งหาเลยเอาเค้ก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 สำคัญครับเค้กเพื่อนมาเก็บเค้กเร็ว เดี๋ยวหาที่วางเค้กก่อนนี่ได้อีกแล้วผม easy easy เดี๋ยวหาก่อนนะเจอแล้ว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  เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวดูกล้วยก่อนเดี๋ยวดูกล้วยก่อนเดี๋ยวดูกล้วยก่อน อยู่ไหนอยู่นู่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 นมันวิ่งมาแล้วไงมันวิ่งเข้ามาไหน หมุน เดี๋ยวหมุนอยู่เพื่อนเดี๋ยวหมุนอยู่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  เฮ้ยฟักทองไหมไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ยเค้กไม่ใช่ ผมเริ่มมั่ว วิ่งมาแล้วผม นี่มันทางออก ได้ ไป ไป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  ไปไปไป เอา เอา อีก3 อันครับผม เพื่อน คนช่วยหาอยู่เพื่อน รอแป๊บนึง หาของอยู่ เอ้าเจอแล้ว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  เจอแล้วเจอแล้ว เอ๊ะเอ๊ะดูดูดู โอเคสีขาวแล้ว รหัสอะไรอะ ไม่รู้ว่ารหัสอะไรอะเพื่อน เดี๋ยวผมต้องไปหาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ววิ่ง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  วิ่ง วิ่ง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 ให้ไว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  มาแล้ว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  เดี๋ยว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  แล้วผมจะเงียบตามทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรผมกำลังลุ้นอยู่ ลุ้นระทึกขวัญ แล้วก็ เดี๋ยวผมไปแล้ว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  วิ่งสวนนะ วันนี้วิ่งสวนกับกล้วย ดีต่อ แล้วพี่เขาหายไปไหน เอ้า สวัสดีครับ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  สวัสดีครับอ้าวกินผมแล้วนะครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับซายุนาระครับซายุนาระซายุนาระ สวัสดีผมซายุนาระเลยครับ น่าจะหมดแล้วนะครับผม ตอนนี้น่าจะเหลือแค่เวลาแล้ว เพื่อนก็แอบไปแล้วผม แอบตาม ผมก็ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผม เอ้า บั๊ก โอเคมาแล้ว เดี๋ยวผมจะต้อง แล้วก็เข้าไป เพื่อนอย่าตายสิ ไม่ดีเพื่อนถ้าเพื่อนตายแล้วผม กล้วยหอมจอมซน ทำไมลูกพี่ทำอย่างนี้อ่ะพี่ ฮะ แล้วมันเอาผมไหมนี่ โอ้ไม่ตายหรอกผมเก่ง ผมเก่ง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 วิ่ง โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ ได้กับดักใหม่เฉย คนทำดีสินะเนี่ย โอเค ขอตาหนึ่งครับผม ผมจะครบแล้วไอ้ฟักทองครับผม แล้วผมจะได้เลิกแล้วนะครับผม โอเค เอ้าผมอยู่อันดับเท่าไหร่เซิร์ฟ อันดับ4เลยเหรอรอบที่เล่น มา3รอบแล้วอุ้ยเจ๋งแจ๋วนะครับผม แบบนี้เจ๋งเจ๋งครับผม มา ผมเราก็ไปกันต่อ เอาอันนี้เพื่อน เอาอันนี้ป่ะ เอาอะไรที่มันแบบ เพื่อนเอาคลาสสิกอะเพื่อนไม่เอาเอาซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ อย่าเอาอันเดิมเพื่อนโอ้โหต้องเล่นแบบเยอะๆสิเพื่อน โอเคนะครับผมเราก็ มากันเข้าสู่กันอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่ะผมจะใกล้จะครบแล้วนะครับผม เดี๋ยว อันนะ ก่อน เอาให้ไวเอาให้ไวเอาให้ไว เจอแล้วครับผม อีกสองอัน หาแบบ โอ้รีบมาจากกล้วย เจ้ากล้วย แกอยู่ไหน แกอยู่นั่นสินะ ฉันจะหนีก่อนนะกล้วยนะ กล้วยนะใจเย็นนะกล้วยนะพี่กล้วย เพื่อนไม่เอาเพื่อน เพื่อนไม่ช่วยทำหากินนะเพื่อน ถ้าเพื่อนไม่ช่วยทำหากินนะเพื่อน แก้สิเพื่อนแก้เลยเพื่อน แก้สิเพื่อนแก้แก้แก้ให้หมด ไปแล้วยังไง Easy ฟักทองอีกหนึ่งอัน มีไหมนะ เจอได้หนึ่งอันนะผม ไม่รู้เขาทำอะไรกันแต่ผมก็ค่อยๆ จิ้มจิ้มจิ้มนะครับผมแล้วเปลี่ยนเป้าหมาย พี่ก็เปลี่ยนเป้าหมายแบบนี้ไม่ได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 ้พี่ทำแบบนี้แล้วผมจะเอายังไงอะพี่ พี่กล้วยครับพี่กล้วยพี่กล้วยทำอย่างนี้ผมฮาแตกเลยนะครับผม พี่กล้วย กล้วยเอาไงเนี่ย พี่กล้วยเอาไงกับชีวิตพี่กล้วยพี่กล้วยเอาไงกับชีวิตพี่กล้วยพี่กล้วย พี่กล้วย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 เอายังไงกับชีวิตพี่กล้วย พี่กล้วยเอายังไงกับชีวิตพี่กล้วยเลือกพี่อยากให้ตะโกนเดี๋ยวพี่แล้วค่อยล่าพี่เดี๋ยวผมเลยไม่เอาไม่ดี นะ วาง พี่กล้วยแล้วเหรอ ไม่จบไม่ลากไม่ลากไม่ลากทีที่ทีนะ อ้าวเจอพอดีครับผมครบแล้วเรียบร้อยครับผมปลดล็อก skin ใหม่ไปด้วย เรียบร้อยผมเรียบร้อยแล้วผมอีเวนต์ แค้นเหรอครับพี่กล้วยแค้นเหรอ พี่กล้วยแค้นเหรอ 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 พี่กล้วยแค้นอย่างนี้ผมก็ โวยวายนะครับพี่กล้วย โอ้พี่กล้วยแค้นผมก็ผมจังหวะนี้ กล้วยไปนู่นละ อีก1 นาที ผมก็ชิวๆแล้วผมตอนนี้ หรือว่าเพื่อนจะหาเค้กครบ เนี่ยผมได้ครบแล้วเนี่ย เพื่อนก็เพื่อนตรงนู้นอยู่ตรงนู้น มันอยู่ตรงนู้นนะตรงกลางเพื่อน ถ้าเพื่อนได้อ่ะ เพื่อนอีก2 อัน อีก2 อัน เดี๋ยวผมไปรอแล้ว เดี๋ยวผมไปรอแล้วผมเพื่อน เอาเค้กไปวางเพื่อน กล้วย พี่กล้วยเอายังไงอะพี่กล้วย พี่กล้วยหาคนเหรอพี่กล้วย พี่กล้วยหาต่อไปนะครับพี่กล้วยหาต่อไปนะครับ พี่กล้วยหาต่อไปนะครับ พี่กล้วยหาต่อไปนะครับผมชิวๆแล้วครับเจ้านอนนี้ครับชิวๆอีกแล้วครับทอง อีก31 อันเลยเหรอ โอ้ยยาวแล้วผมอีเวนต์นี้ยาวครับผม ผมก็เท่านั้นแหละผมเอาแค่นั้นแหละ พี่กล้วยครับ พี่กล้วยเอายังไง ไม่รู้ครับผมวิ่งแล้วครับวิ่งเลยครับเพื่อนเพื่อน วิ่งเลยครับเพื่อนเพื่อนวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับโอ้ ตายหน้าประตู โอเคนะครับผมก็สำหรับนี้ผมก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับผมก็เอาไว้เจอคลิป Roblox คลิป วันฮาโลวีนคลิปต่อไปนะครับผม EP 2นะครับผมว่าผมจะไปเล่นแบบอะไรนะอาจจะเป็น The Mimic เอาไว้ที่หลังก็ได้มัน ใช้ได้อยู่แบบนั้น นะครับผม ก็สำหรับนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Ela chega e desencana.